วันนี้เราเปลี่ยนล้อหลังครับ เจ้าแดงลั่นป่าของเราครับ ดูสภาพนะครับผม ด้านข้างไปหมดแล้วนะครับ ของน้ำมันพืช <laughs> สุดยอด <laughs> รุ่นนี้นะครับ สุดยอดน้ำมันพืชใช้ไป
อาบน้ำทาแป้งครับ
อาบน้ำทาแป้งกันครับผม แต่งองค์ทรงเครื่องครับ อ่าไปดีมาดีครับ <laughs> ได้โชคได้ลาภ เฮ้ยว่าสิออกเลขวันนั้นนะ
เราจะมาหาเลขกันนะครับวันนี้
<laughs> มาหาเลขกัน อ่าหลังจากแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว เราก็ยัดไส้เข้าไป เราจะมารีวิวรองเท้านะครับผมนี่คือคู่ในตำนานของคู่นี้ครับผม อ่าไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับนี่ <laughs> ขาดหมื่นเยอะเลยครับสองร้อยเนาะ <laughs> แล้วก็หันมาดูคู่นี้ครับอันนี้ก็หมื่นเหมือนกันครับ
เออหมื่นบาทแล้วครับ
หมื่นหมื่นหมื่นพระราช โอ้ของแท้ครับผม
เอาเลยครับมาเลยนี่ครูพงษ์ครับ นี่นี่อย่างนี้มาอย่างนี้ ดูดูเขาไปสิ อ่านี่ครูโอครับนี่นี่ เรียบร้อย ช่างแอล ไม่ช่วยครับผมถ่ายคลิปครับผมไม่ช่วย อ่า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  โอ้ดูเขาไปสิแต่ละคันไปอย่างนิ่มอะครับ นี่ผู้กองครับผู้กอง มามาเลยมายาวมายาวยาวยาวเลย อ่านี่ผู้กองครับผู้กองครับโอ้โหโอ้โห โอ้ผมต้องหลบนะครับผมต้องหลบนะครับ นี่นี่ไปแล้วครับโอ้โหไปอย่างนิ่มนะครับ
ไล่ผิดชีวิตเปลี่ยน
อ่า ครูโอว่าลายผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
เอาละครับผม คลิปทัวร์หาเห็ดครับพี่น้องครับวันนี้นะครับโอ้โห ป่าแตกเลยครับตอนนี้ โอ้ ไม่รู้แล้วครับให้นายช่างกินก่อนครับผ่านไปสามสิบนาทีอันนี้คือเห็ดอะไรครับพี่น้องเห็ดดอกเหลืองๆครับเห็ดละโงกไหม นี่ครับดอกเหลืองๆครับผม โอ้โหสุดยอดเลย ฮะ สุดยอดจริงๆครับวันนี้ ดูครับผมโอ้โหเห็ดนะครับนี่ โอ้แต่ดอกนี่ เห็ดเบิ่งดิครับ เป็นเห็ดเบียร์หรือเห็ดอย่างพี่น้องเนี่ย เนี่ย แต่ดอกนี้เป็นเบียร์แน่นอนละดอกเหลืองๆเนี่ย <laughs> โอ้แซ่บๆครับ พี่น้องครับอันทีมงานว่าเฮ็ดเบียร์บอกว่ามันเบียร์แท้บ่เนี่ยว่าเป็นเฮ็ดขนเฮ็ดละโงกหรือ
บ่ครับบ่
เฮ็ดน้ำผึ้ง
บ่แม่นครับ
เอาบีเบิ่งก่อนนะ
เห็ดขี้ควายครับ
โอ้เฮ็ดขี้ขวายโอ้ดำปื้อลืออยู่เออเก็บไปแกงกินสวยแล้วโอ้ตายตายเอาเอาซ้ำนี้ก่อนนะ <laughs> เอาละครับทีมงาน ล้อน้ำสามแยกของเราครับตอนนี้ อ่าพบป่าเห็ดครับครับนี่นี่ดูเห็ดครับผม นายช่างเห็ดอะไรนะนายช่าง ฮะ เห็ดอะไรก็ เห็ดเห็ดขาวนะครับผมเห็ดขาวครับอ่ะไม่น่าถามเลยครับมันเป็นสีขาว อ่ะ ขาวกว่าสาวอีกครับครูพงว่านะครับผม <laughs> ตอนแรกนึกว่าขอเขียนใบลาไม่ผ่านครับแต่ไม่รู้เมื่อคืนไปทำอะไรมานะครับนี่ นะครับน้องชายนะครับผ่านฉลุยว่าอย่างนั้นครับผม อ่าชุดใหญ่ครับชุดใหญ่นะครับผม นอนใช่ไหมนอนกลน
หมูกระทะ
หมูกระทะชุดใหญ่สองชุดแถมหนึ่งไหม
แถมหนึ่งครับ
<laughs> ครับ ส่วนในช่างวันนี้นะครับอ่าภาวนาให้ฝนตกแกเธอฝนตกแกเธออย่าได้สอมรถมาก่อน <laughs> ฝนก็มาจริงๆครับหลังจากนั้นฝนได้มา อันนี้ก็ไอ้หนุ่มจากวังกวางนะครับเมื่อคืนนี้ทำอะไรนะครับเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนผมตื่นผมเสดิร์ดกลัวไม่ได้มาครับ
<laughs> สะดืดนะครับ
ผมหนึ่งเข่าได้ตีสามครับ
โอ้ อันนี้คือ สายเชฟสายปากของเรานะครับ อ่ะ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรา
มันหลายๆเฮ็ดถิงมันหลาย
เรามีผู้กองมาให้โอ้โหเยอะนะครับ
หลายๆ
อันอยู่ทางเทิงเนี่ยทางเทิงก็มีเขาบกล้าเก็บมาเก็บมาแล้วดอกเหลืองตัวว่าเห็ดขี้ควายมาก่อนนึกว่าเห็ดโคนเห็ดละโงกเนาะ
มันจะได้
สุดๆครับอันนี้อันนี้เป็นรอบสองเนาะรอบแรกมันออกไปแล้วเนาะเห็ดเนาะมันเป็นรอบสองนะครับผม อ่ะ ไปครับ ไปกันต่อหากันต่อนี่นี่ครับโอ้โหนี่ คนดวงดีครับไปขี้ก็เห็นเห็ด
ดอกตุ่มๆนะครับเนี่ย
ดอกตูมๆครับตูมมันหัวอะไรนะครับนี่ <laughs> มาด้วยกันแปดคันนี่ผมบอกให้รู้เลยครับ ไม่รู้จักเห็ดทั้งเจ็ดคันครับ <laughs> รู้จักเห็ดอยู่คนเดียวครับ <laughs> ผมเก็บมาในเห็ดเบียร์ไว้อย่างนั้นโอ้ เห็ดเมานะครับ ปกติเขาไม่เก็บเห็ดธรรมชาตินะครับคนนี้ครับเขาเก็บเห็ดปีครับ <laughs> นี่ครับดูดูครับผมหาอยู่หากินเป็นนะครับถ้าไม่อยู่บ้านนะครับแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยไม่หากินอะไรเลย <laughs> นอนกินอย่างเดียวนะครับนี่ ชูสิครับชูชู โอ้โหสุดยอดครับทริปเห็ดของเราครับวันนี้โอ้โหสุดๆอันนี้ก็นายช่างครับปกตินี่ ได้แล้วครับ ของเอาไปต้อนนะครับ <laughs> ครับผมเจ้าพ่อเห็ดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ของแท้
มาก่อนได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อนนะครับมาทีหลังได้ทีหลังครับ
เก็บไปเตรียม
ไปโอเคครับผมเดินทางกันต่อทริปของเรา เดี๋ยวรออีกหนึ่งคันนะครับ
เห็ดก็มีครับผม
วันนี้ครับเห็ดก็มีนะครับผม
ไฟแดง
โอ้โห
เห็ดลิ้นจืดดิ
เห็ดลิ้นจือนะครับ ที่เขาเหลียงซานนะครับ วันนี้
ๆมัน
ธรรมดานะครับ
อันนี้มันอยู่ป่านะบอกเบียร์
วันนี้นะครับเวลาเรามาเนี่ยเราต้องมีนะครับริบบิ้นนะครับนี่ ริบบิ้นนำทางนะครับเราไม่มี จี พี เอส นะครับผม อ่าริบบิ้นหายเนี่ยเตรียมตัวหาริบบิ้นนะครับผม มาแล้วครับคิตตันปีศาจดูครับ มาครับคิตตันปีศาจครับมาแล้วครับโอ้มาขายเห็ดครับผม คิตตันปีศาจมาขายเห็ดครับโอ้โห โอ้โห มาดูครับคิตตันปีศาจครับตามมาขายเห็ดถึงที่เลย โอ้โห
เห็น
นี่ครับผม คิตตันปีศาจครับผมสุดๆจริงๆสองเก้าสองเนี่ยไปแข่งตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับนี่ที่เลยนะครับไม่ยอมมาออกสักที
เห็ดยังไงอาจารย์ เห็ดเพิ่งก็เนี่ย
สุดๆครับผม
มันเป็นเห็ดเพิ่ง
คลิปของเราครับขี่ไปซ่อมไปครับนี่คือสายของเราครับ
มือไม้อ่อนเลยเห็นกล้อง
ของแท้ครับเห็นกล้องมือไม้อ่อนเลยนะครับผม วันนี้ ทีมงานนะครับ
ไม่ได้ใส่เนี่ยมาแต่เกษตรหรือมันใส่
ไม่ได้เกษียณครับ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ไอ้ปอนก็มาแวะบ้านเจ้าได้ไอ้ปอนมาหาบ้านเจ้า
นี่ครับผม
เนี่ย ที่ไหนมาศึกษาบ้านสร้างเบียร์สร้างเบียร์ไปอยู่
เจ้าแดงรั่นป่าของเราครับวันนี้ครับเปลี่ยนล้อใหม่นี่ ขึ้นอย่างดีครับแต้มแรกก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ่าเปลี่ยนล้อใหม่แล้วห้าวนะครับ <laughs> ชนหินตรงๆเลย <laughs> ไม่ได้เบิ้ลใส่ ไม่ได้เปิดคันเร่งนะครับ สุดๆไปเลย อ้าวไปไหนมาครับ สภาพเป็นไงบ้าง
เหลือเป็นเห็ดแล้ว
โอ้ เห็ดเราดูเสีย สภาพของเห็ดเราครับโอ้โห นี่ครับเห็ดจากสองถุงเหลือถุงเดียวครับ
เป็นเป็นเห็ดป่นแล้ว
มันเป็นเห็ดปนนะครับเอาข้าวขวาใส่ก็แล้วแล้วเราเขาไม่ต้องเห็ดอย่างอีกละ ของแท้ครับแซ่บๆตอนนี้เราพักทานข้าวอยู่ครับอยู่ที่ร่องน้ำนะครับเป็นรอยต่อระหว่างภูเออเรียกว่าภูขาดตอนนี้มาเทคสองครับเทคสองว่าไงเอาดิ ไปไหมโอ้ไม่ไปครับผมโอ้สุดยอดจริงๆเอา บรรยากาศครับผมเพื่อนๆนี่ครับสายวิถีสายป่าของเรานะครับ ความชื้นเยอะนะครับฝนตกนะครับผมแล้วเราทานข้าวกันที่หนึ่งนะครับเพื่อไปต่อกัน นี่นะครับผม วันนี้นะครับชีวิตชาวป่าของเรา สาย เอนดูโร นะครับรถของเรานะครับนี่
สายท่องเที่ยวก็ต้องไปแบบนี้
สายท่องเที่ยวต้องไปแบบนี้นะครับผม ปกติเราจะไม่ท่องเที่ยวแบบนี้ครับเราจะไปเที่ยวตามผับตามบาร์นะครับ แต่วันนี้เข้าป่าก่อนนะครับผม เข้าป่ากันไป นะครับ